เพชรหึงนะคะ เห็นไหมคะ หรือกล้วยไม้หางช้างนะคะ กล้วยไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ต้นนี้ปลูกมา ยี่สิบ ปีแล้วนะ ไม่เคยออกดอกเลยนะคะ เรามาแอบดูแอบดูกันให้นี่ใช่ ใช่เขาจะออกดอกหรือเปล่าไม่รู้นะ ถ้าเขาจะออก งอกก็คืองอกอย่างนี้นะคะ นี่เราก็ไม่เคยเห็นว่าทำไมหน่อเขาออกอย่างนี้นะ นี่ก็คอยเราคอยดูแล้วกันนะ ว่า เขาจะออกดอกหรือเปล่านะคะ ดูดิ นะคะ นี่ นะคะ เดี๋ยวเราจะเอา ดิน เอาขี้วัวมาใส่นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่ นี่เห็นไหมคะ วันนี้เราก็จะมา เราก็จะมาใส่ มูล มูลวัวนะคะ เนี่ย ใส่มูลวัว จากนั้นเราก็จะ ใส่ มะพร้าวนะคะ ต้นนี้เป็นต้นแรกนะที่เอามาปลูกแล้วเราก็ขยายออก เรารอเขาเป็นสิบยี่สิบปีนะ ไม่รู้ว่าจะเกิด เป็นยอดเป็นต้นใหม่หรือว่า เป็นดอกนะคะ นี่นะ เราก็ต้องรอลุ้นไปด้วยกันนะ
เสร็จแล้วพอจริงๆแล้วเนี่ยนะ ผมลงชื่อบัญชี ถ้าผมมาเก็บตั้งแต่วันที่สิบห้า แต่ที่สอง ที่ในส่วนก็อาจจะพูดแบบนี้โอเค เพราะถามว่าถามผมว่า อะไรเป็นตัวเหตุแล้วเนี่ยที่ พอแต่งข้อมูลออกมาแล้ว ก็มันคือคะแนน ที่ นะครับ ที่เหลือ แสดงว่าอาจารย์ก็บอกว่าผลออกมามันมาจากหลายปัจจัย
หลายปัจจัยแต่ปัจจัย
แต่ปัจจัยที่ที่เกิดขึ้นคือครอบครัวนายก
ใช่ครับ
ถูกไหมครับ
แต่ปัจจัยใหญ่สุดเลยคือหนึ่งหมื่นบาท
หนึ่งหมื่นบาทแน่ๆ
แน่
นโยบายนี้แน่
ผมว่าหนึ่งหมื่นบาทมีผลประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
คะแนนแค่นั้นเนี่ย
ครับ
ที่เหลือก็เป็นองค์ประกอบว่ากันไป
จากจากการสำรวจล่าสุดเนี่ยที่ที่นายกขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งคือครั้งที่สามถูกไหมครับ
ใช่ครับครั้งที่สาม
ครั้งที่สองครั้งที่สองนายกได้เท่าไหร่นะอาจารย์
ครั้งที่สองนายกได้สี่เปอร์เซ็นต์
สี่เปอร์เซ็นต์
แต่คุณเศรษฐาเนี่ยนะครับได้สิบสองเปอร์เซ็นต์ สองคนรวมกันประมาณสิบเจ็ด ผมเคยพูดไว้ก่อนที่จะเก็บข้อมูลรู้สาม แล้วผู้
ตรงนี้ก็มี เห็นไหมคะ เนี่ย มีสองหน่อ เนี่ยค่ะ
คดีที่ ทำย้อนกลับไปมีข้อมูลสถิติการดำเนินคดีกับผู้ต้อง ตัวได้ไม่ต้อง ต้นๆแต่มันนี่มันทะลุมากเลยที่นี่บอกตรงว่า คนบางคนผมเนี่ยเคยไปอย่างนี้มี นะบ้าน
ช่วงเวลากี่เดือนนะอาจารย์จากครั้งที่สองมาครั้งที่สาม
สามเดือนครับ
ประมาณ
เออ สามคน เออเรายังไม่เคยมีใครสูงขนาดตัวเร็วขนาดนี้
เพชรหึงนะคะ เห็นไหมคะ หรือกล้วยไม้หางช้างนะคะ กล้วยไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ต้นนี้ปลูกมา ยี่สิบ ปีแล้วนะ ไม่เคยออกดอกเลยนะคะ เรามาแอบดูแอบดูกันให้นี่ใช่ ใช่เขาจะออกดอกหรือเปล่าไม่รู้นะ ถ้าเขาจะออก งอกก็คืองอกอย่างนี้นะคะ นี่เราก็ไม่เคยเห็นว่าทำไมหน่อเขาออกอย่างนี้นะ นี่ก็คอยเราคอยดูแล้วกันนะ ว่า เขาจะออกดอกหรือเปล่านะคะ ดูดิ เห็นไหมคะ นี่ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราจะเอา ดิน เอาขี้วัวมาใส่นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ที่เรามาใส่กระถางไว้นะคะ กำลังจะฟื้น นี่เห็นไหมคะ นี่ใส่กระถางนี้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ เห็นไหม โดนไหม้หมดเลย เดี๋ยวต้องย้ายเข้าไปอยู่ใน ที่ร่มๆเนาะ นี่ค่ะ อันนี้เพชรหึงนะคะ เพชรหึงออกดอกสวยงาม เอ้ยยังไม่ออกดอก ออก ออกกิ่งใหม่เขียวสวยเลยเห็นไหมเนี่ย รอดอกนะคะ นี่ที่เรา ใส่กระถางไว้ เนี่ย โอ้โดนแดด นี่ค่ะ ใส่กระถางนี่ก็ใส่กระถางไว้ นี่ก็ใส่กระถางไว้
นายณัฐพล ภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ก็ระบุว่าจากการสำรวจ
นี่เหลือเหลือพวกนี้นะ เหลือเหลือใส่กระถางใหญ่ นี่เหลือแต่กระถางเล็กๆเห็นไหมฮะ กระถางเราหมด นี่ ปุ๋ย หมัก เนี่ยเหลือต้นเล็กๆเนี่ย เหลือกระถาง เราต้องหากระถางมาใส่ นี่ เหลืออีกบานหนึ่ง ถุง ถุงพลาสติก มาใส่ กระถางนะคะ นี่ทำเมื่อวานนี้อ่ะ ไม่ได้ลงคลิปหรอกค่ะ บางทีมันเยอะๆเนาะเราเหนื่อยเราก็ไม่ได้ลง ให้มาดู ต้นน้อยหน่า เห็นไหมคะ น้อยหน่าดูดิ เพาะไว้ร้อยกว่าต้น เกิด เกิด เกิดต้นเดียว ดูนะคะ นี่ ให้ชมแล้วนะคะ น้อยหน่า เห็นไหมคะ นี่
พื้นที่อำเภอแม่สายของเชียงรายนั้นเกิดฝนตกหนักนะครับ ใช้เวลา ยืนสองในหลายพื้นที่เกิดน้ำท่วมขังซ้ำอีกรอบนะครับ สถานการณ์น้ำท่วมที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับขณะนี้ประชาชนในพื้นที่หลายคนได้พากันโพสต์คลิปลงในโซเชียลว่าจะมี
ใส่กระถางยกออกง่ายๆนะคะ
ตั้งแต่วันที่สามสิบกันยายนถึง สาม ตุลาคมนี้
นี่ หอมหมื่นลี้
บ้าน
นี่หอมหมื่นลี้
แม่สายก็พบว่ามีปริมาณน้ำ
หอมหมื่นลี้